Good, good, good morning, sun. Good, good morning, life. Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and love. Good, good, good morning, sun. Good, good, good morning. Good, good morning. Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and love. Good, good, good morning, sun. Good, good morning, life. Good morning, sun. How are you?
สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาที่สิ่งมีชีวิตนะคะที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือพืชหรือต้นไม้นั่นเองนะคะเด็กๆคะเด็กรู้ไหมว่าพืชเนี่ยมีความสำคัญเลยเป็นสิ่งมีชีวิตที่หายใจได้ กินอาหารได้กินอาหารทางรากหายใจทางใบมีการเจริญเติบโตมีการขยายพันธุ์นะคะและมีความสำคัญกับสิ่งมีชีวิตทั้งคนและสัตว์แล้วก็สิ่งมีชีวิตทุกชีวิตบนโลกนี้เลยเพราะว่าพืชหรือต้นไม้นะคะเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญเป็นผู้ผลิตเลยและเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิดอีกทั้งยังเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารนะคะต้นน้ำลำธารได้มาจากป่าจากภูเขาและไหลลงมานะคะทำให้เรามีน้ำดื่มน้ำใช้และใช้ในการทำเกษตรทำไร่ทำนา อีกทั้งนะคะยังผลิตก๊าซออกซิเจนนะคะทำให้เรามีอากาศที่บริสุทธิ์หายใจได้สดชื่นขึ้นด้วยค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าความมหัศจรรย์ของพืชหรือต้นไม้เนี่ยเขาเนี่ยสามารถสร้างอาหารได้ด้วยตนเองนะคะเขาไม่ได้มีคุณแม่ป้อนหาข้าวหาน้ำให้ทานเหมือนกับพวกเรานะคะพืชสามารถเจริญเติบโตและสร้างอาหารได้ด้วยตนเองโดยอาศัยสิ่งนี้ค่ะ พืชต้องการแร่ธาตุที่อยู่ในดินเป็นอาหาร พืชต้องกา รน้ำ รากก็จะดูดน้ำและแร่ธาตุในดินนะคะ แล้วก็ลำเลียงขึ้นมาเลี้ยงที่ลำต้นของพวกเขา พืชต้องการแสงแดด แสงแดดนะคะมีส่วนสำคัญที่จะช่วยให้พืชเจริญเติบโตนะคะ เพราะว่าห้องครัวของพืชเนี่ยอยู่ที่ใบนั่นเอง ใบของเขาจะทำการสังเคราะห์แสงแล้วก็สร้างอาหารเองได้ที่ใบของพืชค่ะ พืชต้องการอุณหภูมิและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และออกซิเจนเพื่อใช้ในการหายใจและในการสร้างอาหารค่ะ เด็กๆ คะ พืชสามารถเจริญเติบโตได้ก็เพราะว่าต้องการแร่ธาตุในดิน ต้องการน้ำแสงแดดนะคะ อุณหภูมิที่เหมาะสม แล้วก็ก๊าซต่างๆนะคะ เพื่อใช้ในการหายใจแล้วก็ประกอบอาหารของพืชนะคะ ถ้าไม่มีพืชเนี่ย เราก็จะไม่มีสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตแม้กระทั่งคนและสัตว์ก็จะต้องได้รับผลกระทบไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พืชเป็นแหล่งอาหารสำคัญนะคะ เด็กๆทุกคนนะคะ หรือแม้กระทั่งผู้ปกครองนะคะ ก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ป่าไม้นะคะ ไม่ไปตัดไม้ทำลายป่าไม่เด็ดดอกไม้ แล้วก็หันกลับไปดูแลต้นไม้ที่บ้านของเรานะคะ เมื่อเราไม่ตัดไม้ทำลายป่านะคะ ก็จะทำให้สัตว์ป่าต่างๆมีที่อยู่อาศัยนะคะ เรื่องง่ายๆแค่นี้นะคะ ก็ทำให้สิ่งแวดล้อมเราระบบนิเวศของเรานะคะ สมบูรณ์นะคะ แล้วก็โลกของเราน่าอยู่ขึ้นด้วยค่ะเด็กๆ